ปฏิจจสมุปบาทท่องกันได้หรือยังเอ่ย บทนี้เป็นบทที่พระศาสดา ทรงสัจจยะด้วยพระองค์เอง อันนี้ทุกเสาร์อาทิตย์อาตมาก็พา ญาติโยมที่มา ที่วัดก็ ท่องกันเพื่อให้เกิดความคล่องปากขึ้นใจ เพื่อให้ ช่วงที่ เป็นมรณกาเลของแต่ละคนเนี่ยเขาได้นำไป พิจารณาบทแห่งธรรมนี้ได้ ผู้ที่ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควร พระศาสดาบอกสังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น สังโยชน์ห้าที่สิ้นแล้วถ้าใครสิ้นแล้วจะได้ความเป็นอรหันต์ ดังนั้นพยายามไป ฝึก สาธยาย บทนี้นะให้ พยายามคล่องปากขึ้นใจ ในส่วนสั้นๆสี่บรรทัดนี้ เรา ให้คล่องสี่บรรทัดนี้ก็ได้คืออิทัปปัจจยตา อิมัสมิงสติทังโหติเนี่ยเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป แค่สี่บรรทัดนี้ก็ได้ผลแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า โสดาบันเนี่ยจะพิจารณาอยู่ในกรอบของ สี่บรรทัดเนี่ย เขาจะพิจารณาว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด เพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับ สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรก็คือ <coughs> พระองค์จะชี้มาที่ อายตนะ นะคือองค์ประกอบของความเป็นเรา เพื่อให้เราเข้าใจตัวเรา ว่า เช่น เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สลายตนะก็คือ อายตนะภายในหกภายนอกหก ที่พระองค์แจกแจงไว้ในสลายตนะวิภังค์สลายตนะอย่างละเอียด ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามี กระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่อายตนะภายนอก ธรรมารมณ์ เพราะมี อายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยจึงมีผัสสะ จริงไหม เป็นสัจจะความจริง สลายตนะจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และผัสสะจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ จะมีตากระทบรูปต้องมีตามีรูปต้องมีสองธาตุก่อน ถึงมาบรรจบกระทบกันได้ และต้องมีวิญญาณ คือกริยาที่รู้แจ้ง ไปรู้แจ้งในคลองของจักขุ ตาเห็นรูปเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับพวกกล้องถ่ายรูป แต่ใจเนี่ยมันบอกสวยไม่สวย ใครจะบอกดีงามสวยไม่สวยเนี่ยมันใจตามันบอกไม่ได้จริงไหม นั่นแหละ ดังนั้นนี่คือสามองค์ประกอบ ต้องมีใจไปสู่คลองแห่ง จักขุโสตะคานะชิวหา นะไล่ไปถึงธรรมารมณ์ นะ พระศาสดาเราเนี่ยกำลังอธิบายความเป็นเรา สัตตานังพวกเราทุกคนเนี่ย ถูกเรียกว่าสัตตานังผู้ยึดติด ยึดอะไรยึดขันธ์ห้า ความเป็นเราไม่ได้มีแค่รูปธาตุอย่างเดียว รูปร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยแค่ ธาตุเดียว มีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รวมแล้วความเป็นเราเนี่ยเรายึด ห้าธาตุเลขขันธ์ห้า ทุกคนมีใจ ทุกคนมีรูปนั่งอยู่นี้อย่างน้อยสองละ ทุกคนมีเวทนาสุขทุกข์ เฉยๆทุกคนมีสัญญาความจำได้หมายรู้ทุกคนมีสังขารความปรุงแต่ง ถามว่ารู้จักแล้วได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์คือเราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่ตัวเรา ผู้ยึดติดเนี่ยกำลังเข้าใจผิดหลงผิดคิดว่าไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเราของเรา วิชาของพระพุทธเจ้า รู้แล้วแก้ปัญหาแก่เจ็บตายได้ ทุกขสัตว์ทุกข์ของคนในโลกทั้งหมด ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ทุกข์คือต้องตาย ชรามรณะ เราจะเรียนอะไรไปก็ตามเยอะแยะแต่พอตายแล้วจบเลยไอ้ที่เรียนหมดราคาหมด ใช่ไหม โลกธรรมแปดที่มีมาเนี่ยหมดราคาหมดเลย มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทาไม่มีความหมาย ดังนั้นสัตว์โลกจะสะดุ้งกลัวต่อความตาย ไม่ว่าจะมนุษย์เทวดาเดรัจฉาน กลัวหมด กลัวตายหมด วิชาของผู้เจ้าเป็นวิชาแก้ปัญหาตรงนี้ ต้องเข้าใจให้ดี นะ บางทีไปฟังคน ต่างประเทศบางคนก็ก็สงสัย บอกว่า เอ๊ะอะไร เกิด หลอดไฟมันขาดแล้วมัวแต่นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยมันจะไปแก้ให้ไฟติดได้ยังไง ไอ้ทุกข์แบบนั้นน่ะ มันใช้ปัญญาของคนในโลกเนี่ยแก้ได้ แต่ไอ้ทุกข์คือความตายเนี่ยใครในโลกมันแก้บ้างอะ พระเจ้าไม่มานั่งแก้ปัญหาให้แค่หลอดไฟขาดหรอก นะหรือทุกข์กระจอกกระแจกเยอะแยะในโลกเต็มไปหมดเลย พระเจ้าแก้ปัญหาความทุกข์ที่ไม่มีใครในโลกคิดได้ ทุกข์คือความตายไม่ต้องตายต่อไปทำยังไง นี่มันยิ่งใหญ่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะสัตว์โลกเกิดมาสยบต่อความตายหมด ใช่ไหม มีวิชาไหนในมหาวิทยาลัยวิชาแก้ตายมีไหม ไม่มี มีวิชาทำมาหากินก่อนตายทั้งนั้นเลย แต่หลังตายแล้วไปไหนไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าแจกแจงไว้ให้ อ่ะเราไปดูผังภพภูมิก็ได้พระพุทธเจ้าแจกแจงไว้ ถ้าเราไปดูผังภพภูมิเนี่ย ดูทั้งผังเลย จากนรกมาเนี่ยนะ นี่คือคติห้า เอาแค่เทวดากับนรก จะได้ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง นี่เรากำลังท่องเที่ยวไปเนี่ยพระศาสดาด้วยความเป็นสัพพัญญูพระองค์ คติทางไปของสัตว์มีห้า ทั้งหมดเนี่ยพวกเราเคยผ่านมามาหมดแล้วพระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนไว้ พวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา เป็นกันมาหมด หรูที่สุดก็เป็นมาแล้วไอ้แย่ที่สุดก็เป็นกันมาแล้ว เหตุปัจจัยของการไปได้แต่ละอย่าง พระศาสดาจะบัญญัติเอาไว้ ถ้าโยมอยากไปหยุดสู่สามคติข้างล่างอยากกลับไปเที่ยวอีกทีก็เนี่ยฆ่าสัตว์ให้เยอะ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดโกหกนะพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบ เพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ นี่คืออารมณ์สิบอย่างที่จะทำให้ โยมได้สัมผัสกับ สภาพการเกิดแบบนี้ อารมณ์นี่แหละเป็นภพ พระศาสดาบอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด เวลาเราจะไปขโมยเราคิดก่อนไหม คิด เวลาเราจะโกหกคิดก่อนไหมคิด พระองค์บอกเลยเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ วิญญาณเราเนี่ยไปปฏิทิตังในนั้นแล้ว อ่า พระองค์บอกตัวอารมณ์นั่นแหละเรียกว่ากรรมกรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมเป็นผืนนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางในพืชความอยาก เป็นตัวพาจิตของเราไปตั้งอาศัยอยู่บนอารมณ์นั้น ดังนั้นทุกครั้งที่คิดที่นึกเนี่ย เรากำลังสร้างกรรมเรากำลังสร้างภพ ถ้าร่างกายขณะที่กำลังนึกคิดเนี่ยวิญญาณออกจากร่างกายไปแล้วนะ พระองค์บอกวิญญาณังปฏิทิตังปฏิทิตังก็คือการไปตั้งไปอาศัยอยู่ นะ